สวัสดีครับผม A&N Channel ครับทุกคนครับวันนี้ทุกคนก็อยู่กับร้านถูกดีมีมาตรฐานโชควิทยาภายในเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับก็พบกับรายการนะครับเยี่ยมเพื่อนพาร์ทเนอร์ครับผมเป็น EP นี้ก็เป็น EP ที่ 4 แล้วนะครับผมเยี่ยมเพื่อนพาร์ทเนอร์ EP ที่ 4 แต่นะครับคลิปนี้นะครับเยี่ยมครั้งนี้เป็นการเยี่ยมโดยที่ไม่ได้ถ่ายคลิปครับทุกคนเป็นการเยี่ยมโดยเดินเข้าไปเยี่ยมเดินเข้าไปพูดคุยสอบถาม แล้วก็โทรศัพท์อะไรต่างๆ ก็คือเยี่ยมอยู่ในละแวกนี้แหละนะครับในการเยี่ยมของผมนะคือก็ไปการสอบถามเหมือนเดิมครับไปดูบรรยากาศร้านไปสอบถามยอดขายสินค้าได้ดีได้มาเยอะไหมแต่ละรอบแล้วขายแต่ละวันแต่ละเดือนเป็นยังไงขายดีหรือเปล่าถามไถ่สารทุกข์สุขดิบซึ่งกันและกันนะครับในฐานะพาร์ทเนอร์ด้วยกันเนาะนะครับอยู่ๆนะครับเขาก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่ามีอดีตพาร์ทเนอร์ท่านหนึ่งนะครับมาเยี่ยมเหมือนกันนะครับเยี่ยมแต่การเยี่ยมครั้งนี้เป็นการเยี่ยมแบบชวนกันยกเลิกนะครับในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดในเรื่องของนะครับเพื่อนพาร์ทเนอร์ชวนเพื่อนพาร์ทเนอร์ยกเลิกนั่นเองนะครับผมก็ขออนุญาตมาแชร์มาเล่าให้หลาย ๆ คนนะครับได้ฟังเกี่ยวกับในเรื่องของการทำดำเนินร้านแล้วก็อาจจะมีอดีตพาร์ทเนอร์นะครับบางท่านเนาะอาจจะไปเชิญชวนนะครับเรายกเลิกเหมือนเหตุการณ์นี้นะครับผมก็ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงนะครับแต่ผมไม่ได้พาดพิงนะครับว่าเป็นใครแต่ผมจะเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้นะครับผมแต่ก่อนที่จะไปรับฟังรับชมนะครับก็ฝากให้กำลังใจโดยการกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง A&N Channel นะครับเป็นกำลังใจให้กันเนาะและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับคุณจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากช่องผมนะครับ และจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับผมตอนที่ท่านตัดสินใจที่จะเข้าร่วมเป็นพาร์ทเนอร์กับร้านถูกดีมีมาตรฐานนะครับก็รบกวนนะครับใส่ร้านแนะนำให้หน่อยนะครับพิมพ์คำว่าสมัครนะครับแนะนำโดยร้านโชควิทยาพาณิชย์นะครับจังหวัดกาฬสินธุ์จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยครับผม อ่ะเรามาเริ่มกันเลยนะครับก็คืออดีตพาร์ทเนอร์รายนี้นะครับสงสัยไม่ได้เข้าร้านผมจากที่คุยกับพาร์ทเนอร์ที่ผมไปเยี่ยมเนาะเหมือนเขาจะรู้จักผมแหละเพราะก็ไม่แปลกใจที่เขาจะรู้จักนะครับเพราะว่าผมก็ทำช่อง YouTube เนาะนะครับแล้วก็มีคำคำนึงนะครับที่เขาบอกว่าไอ้พวกอยู่ใน YouTube อ่ะอย่าไปเชื่อมันมาก เพราะว่าเขาทุกพวกนี้ถูกบริษัทจ้างมาแต่ผมก็งงว่าเอ๊ะ ดูยังไงว่าบริษัทจ้างผมมานะครับแต่จริงๆคือผมเคยบอกไปในหลายๆคลิปแล้วแหละว่าผมไม่ได้ถูกจ้างเนาะผมก็จะพูดในคลิปนี้เหมือนกันนะครับว่าผมไม่ได้โดนจ้างจากบริษัทใดๆทั้งสิ้นที่ทำนะครับที่ทำคลิป YouTube เกี่ยวกับถูกดีเนี่ยก็หนึ่งละเพื่อให้ความรู้กับเพื่อนพาร์ทเนอร์หรือว่าว่าที่พาร์ทเนอร์ด้วยกันนะครับทำด้วยใจที่อยากทำนะครับไม่ได้ถูกว่าจ้างโดยบริษัทใดๆทั้งสิ้นนะครับ วันไหนที่มีหลักฐานว่าบริษัทจ้างผมโปรโมทนะค่อยมาว่ากันนะครับอันนี้ขอยันตรงนี้เนาะนะครับโอเคมาเข้าสู่ประเด็นนะครับที่อดีตพาร์ทเนอร์ท่านนี้นะครับมาชวนเราเหล่าพาร์ทเนอร์นะครับที่ไปได้แหละนะครับที่เขาเดินทางไปได้แหละขับรถไปเลยนะครับไปแต่ละร้านแต่ละร้านคือไปชวนยกเลิกนะครับแต่ไม่รู้ว่าพี่เขา ได้อะไรจากเหตุการณ์นี้อันนี้ไม่มั่นใจนะเพราะว่าก็เห็นไปชวนหลายร้านอยู่เหมือนกันนะครับโอเคประเด็นที่เขาพูดนะครับก็เหมือนว่า ทางเราเนี่ยโดนบริษัทเอาเปรียบทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแบบเราเป็นลูกจ้างเขาไปโดนมารับจ้างเขาขายอะไรต่างๆไม่เหมือนทำเองเลยนู่นนั่นนี่อะไรต่างๆเนาะก็คือประเด็นนี้ก็คือมีการถกเถียงมีการพูดคุยกันมาหลายคลิปแล้วแหละนะครับก็อันนี้คือเขาก็โฟกัสเรื่องนี้มาอาศัยร้านเราขายโดยที่ไม่ได้เสียค่าเช่าอ่ะนะครับอันนี้ประมาณนี้แหละนะครับที่เขาบอกนะที่เขาเล่านะครับผมแล้วก็ประเด็นของหายว่ามีของโดนปรับเนี่ย QI เข้าแล้วก็โดนปรับโน่นนั่นนี่แต่จริงๆนะในเรื่องของ QI นะทุกคน ก็มีหลายร้านพอสมควรนะที่เข้ามาโพสต์ในกลุ่มนะบอกว่า คือไม่ใช่บอกว่าหรอกคือมีทั้งหายบ้างไม่หายบ้างแต่แบบ ส่วนใหญ่หายอ่ะร้านผมก็หายเหมือนกัน 4,000 กว่าบาทรอบเมื่อกี้แต่มันก็มีร้านที่ไม่หายเหมือนกันนะทุกคน ร้านที่โดนปรับ0 บาทก็หลายร้านพอสมควรที่มาโพสต์ที่มาแชร์ลงในกลุ่มนะครับอันนี้ก็คือขึ้นอยู่กับบริหารการจัดการแบบอย่างดีเลยนะครับก็คือรู้เลยว่าร้านนั้นอ่ะร้านที่ไม่หายก็คือขายมือเดียวไม่ได้ขายหลายคนขายอะไรออกไปแบบอาจจะนอกเวลาหรือในเวลาอะไรต่างๆก็คือจดแล้วก็นำมาคีนำมายิงเพราะว่าในทุกๆครั้งเนี่ย ถึงแม้ว่าอินเทอร์เน็ตจะไม่ทำงานเลยต่างๆเนี่ยสต็อกมันก็ยังตัดเนาะในเรื่องของของหายนี่คือผมก็ไม่ใช่ว่ามั่นใจอะไรมากมายในบริษัทนะแต่ในเมื่อว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันก็มีให้เห็นอยู่แล้วคนที่ไม่หายก็มีแล้วก็เราพิสูจน์ด้วยตัวเองว่ามันตัดนะครับอันนี้คือไม่ได้เข้าข้างบริษัทเลยนะอันนี้คือเล่าจากสิ่งที่เราเห็นนะครับในเรื่องของของหายแล้วก็บอกว่าหายโดนปรับแต่ละทีเนี่ยก็คือหลายๆพัน สิ โดนเท่านั้นเหมือนเท่านี้เหมือนคุณกันหลายๆร้านค้าสิเขาเอาเปรียบเราทั้งขึ้นทั้งล่องเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเขาพูดประมาณนี้เรื่องของหายของไม่หายเนี่ยนะครับก็คือถึงแม้ว่าเราอาจจะดูดีๆแหละแต่คืออยากให้โฟกัสเรื่องตอนรับสินค้าตอนรับแล้วก็ขโมยนะครับในร้านบางพื้นที่อาจจะมีขโมยโน่นนี่แล้วก็เราลืมยิงหรือเปล่าเราหยิบออกไปเราลืมยิงอะไรต่างๆหรือเปล่าอยากให้ดูในส่วนของที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับคือมันจะป้องกันในส่วนของของหายเกิดขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาขายเนี่ยถ้าขายลายมือน่ะก็คือสันนิษฐานไปเลยครับอาจจะมีอะไรผิดพลาดบ้างอาจจะลืมจดบ้างแฟนมาขายคนนึงมาคนนี้มาอาจจะแบบลูกค้าเข้ามันชุลมุนอาจจะลืมจดบ้างอะไรบ้างอันนี้ต้องกำชับกันให้ดีนะในเรื่องของของหายนะครับเขาก็พูดถึงไปว่าการทำเองเนี่ย ดีที่สุดแล้ว ผมเห็นด้วยนะครับไปอยู่เป็นลูกน้องเขาทำไมออกมาทำเองดีกว่านะอันนี้คือคำเชิญชวนนะครับคือผมเห็นด้วยนะครับกับการทำเองดีที่สุดกำไรเราก็ได้รับเต็มๆใน 100% แต่อย่างมาทำกับถูกดีเนี่ยมันก็ไม่ได้มีข้อดีแล้วก็ข้อเสียหมดซะทุกเรื่องข้อดีคือเราไม่ต้องลงทุนเองเราลงทุนรีโนเวทแต่เฉพาะร้านแล้วก็วางเงินประกัน 200,000 แต่ถ้าเราทำเองเนี่ยนะครับทุกคนก็อย่างที่รู้ๆกันถ้าเกิดเป็นคนที่ทำร้านโชห่วยมาก่อนก็เสียเวลาไปซื้อของเองลงทุนเองโน่นนั่นนี่เองของไม่ครบอย่างที่ร้านผมเนี่ยคือยกตัวอย่างร้านตัวเองเนาะก็คือของไม่ครบเงินลงทุนร่อยหรอนะครับก็เลยต้องให้ถูกดีช่วยนะครับอันนี้คือยกตัวอย่างร้านตัวเองแต่ไม่รู้ว่าร้านอื่นเป็นเหมือนกันไหมนะครับก็เลยต้องเข้ามาร่วมกับถูกดีนะครับแล้วทีเนี้ยเงินประกัน 200,000 พูดถึงประเด็นเงินประกันด้วยว่า เก็บเงินเราไปเนี่ยเอาไปหมุนบริษัทเอาไปหมุนโน่นนั่นนี่ไม่ได้เกิดดอกเบี้ยอะไรคือจริงนะก็คือไม่ได้เกิดดอกเบี้ยก็จริงแต่มันก็เป็นการวางประกันมันก็เป็นเงื่อนไขนะอันนี้คือเราต้องรับให้ได้ตั้งแต่แรกแล้วนะครับในเรื่องของเงินประกันที่เอาเข้าไปแล้วไม่ได้แบบมีปันผลไม่ได้มีดอกเบี้ยนะครับอันนี้คือถ้าครบสัญญานะครับ ก็ คืนแค่นั้นนะครับ3 ปีนะครับผมแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับในเรื่องของสินค้าไม่พอขายคือเป็นปัญหาเหมือนกันทุกร้านทั่วประเทศเลยนะครับเรื่องสินค้าขาดสินค้าไม่พอขายบางที สินค้าตัวนี้ขาดสินค้าตัวนั้นขาดอะไรอย่างเงี้ยแบบยกตัวอย่างรีเจนซี่หรือว่าปลากระป๋องสามแม่ครัวอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าผงชูรสอายิโนโมโตะอะไรเงี้ยยกตัวอย่างแค่3ตัวนี้ก็พอนะครับแบบหลายๆร้านเจอปัญหาเหมือนกันประสบปัญหาเหมือนกันแต่ก็คือ มันก็ไม่รู้ว่าจะว่ายังไงอะเนาะเพราะว่ามันก็มีหลายๆเขาเรียกว่าการทำธุรกิจนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนห้างร้านอื่นที่ไม่ใช่ถูกดีเนี่ยเขาก็ต้องการซัพพลายเออร์อาจจะผลิตไม่ทันหรือไงก็ไม่รู้นะผมคิดว่าไม่น่าจะมีเหตุผลอะไรที่บริษัทไม่อยากส่งของให้มาขายนะแต่อาจจะมาคือซัพพลายเออร์ผลิตให้ไม่ทันมากกว่าอันนี้คือมุมมองที่ผมมองไว้นะก็แต่พักหลังมานี้ก็เหมือนรู้สึกว่าทยอยมาให้แล้วเนาะในเรื่องของสินค้าแต่ผมมองว่า สมมติว่าคือรีเจนซี่เนี่ยขาดนานกว่าเพื่อนผมก็เลยมองว่า รีเจนซี่เนี่ยเราไม่ได้ขายเฉพาะรีเจนซี่อยู่ในร้านเราอะเราขายอย่างอื่นแทนก็ได้ถ้าเกิดว่าร้านไหนในบางอันไหนที่ร้านเราไม่มีอะ ก็แบ่งให้เขาไปซื้อร้านอื่นที่เขาอาจจะสามารถหาขายมาได้ที่เป็นร้านโชห่วยร้านอื่นที่ไม่ใช่ถูกดีที่เขาอาจจะไปหาซื้อมาได้ตามร้านส่งทั่วไปนะครับ เขาก็อาจจะมีแต่เราก็แบ่งกระจายส่วนการตลาดให้กันไปนะครับคือบางทีเราอยู่ร่วมกันในสังคมแล้วเราก็ไม่ต้องอยากขายทั้งหมดหรอกนะครับอันนี้คือมุมมองผมนะก็ แบ่งกันไปใช้จ่ายร่วมๆกันไปในชุมชนเขาก็ทำมาค้าขายเหมือนกันนะเราก็มีถูกดีก็คือต้องยอมรับนะครับว่าตั้งแต่ถูกดีเข้ามาเนี่ยก็คือลูกค้าส่วนใหญ่ก็มาที่ร้านเราก็เยอะขึ้นนะอันนี้จากการสังเกตนะไม่ได้ว่าตัวนะทุกคนอันนี้จากการสังเกตจริงๆนะครับว่าก็คือยอดขายขนาดนี้ในชุมชนขนาดนี้นะครับก็คือส่วนแบ่งทางการตลาดเนี่ยเราก็คงได้เยอะกว่าร้านทั่วๆไปแน่นอนแหละนะครับก็แบ่งๆกันไปเนาะในส่วนของสินค้าที่เราไม่มีก็แบ่งให้เขาไปซื้อร้านอื่นบ้างอะไรอย่างนี้อันนี้ในแนวความคิดของผมนะครับ ทีเนี้ยในส่วนทั้งหมดทั้งมวลนะครับ everything ที่พูดมานะครับถ้าเห็นด้วยกับพี่ที่มาชวนยกเลิกก็ไม่ได้ว่ากันนะครับเพราะว่าเราเป็นสิทธิ์ของเราร้านเราเราจะเลิกหรือเราจะไปต่อเนี่ยมันเรื่องของเราอยู่ที่เราเลือกนะครับเราเลือกที่จะเข้ามาเลือกที่จะเดินออกไปมันก็ไม่ผิดมันเป็นสิทธิ์ของเราไม่ได้ผิดกฎหมายด้วยแต่มันผิดสัญญาครับทุกคนเนาะถ้ายกเลิกก่อน3ปีเนี่ยแน่ๆเลยนะครับเงินประกัน 200,000 เงินประกัน 200,000 เนี่ยไม่ได้คืนแน่ๆนะครับ คืออย่างนี้เขาก็จะเงิน 200,000 ที่ยกเลิกก่อนสัญญาเนี่ยก็เป็นประเด็นหลายๆคนที่ทั้งมาถามผมด้วยก็โพสต์ถามในกลุ่มด้วยครับเขาก็บอกว่า ถ้ายกเลิกเนี่ยเราจะได้คืนไหมจากที่เท่าที่รู้มานะเขาก็จะ มีค่าขนส่งมีค่าขนย้ายอะไรต่างๆนะครับมีค่าถอดป้ายมีค่าอะไรต่างๆซึ่งเขาหักออกไปมีค่าวัสดุค่าเสื่อมค่าอะไรต่างๆเนาะหักไปในเงิน 200,000 เหลือเท่าไหร่นะครับบริษัทจะคืนเข้าธนาคารกรณีที่เรากู้ยืมมา จะหักเข้าแบงค์เลยจะไม่ได้คืนให้เราแล้วมันจะทำให้หนี้เราลดลงนะครับอันนี้เท่าที่รู้มานะไม่ถูกโอนมาให้เราเหมือนแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับภาคหลังมานี่เหมือนจะโอนคืนแบงค์แล้วก็ทำให้เงินต้นของเรานะลดลงกรณีที่มีการกู้ยืมมานะครับหลังจากที่สิ่งที่เราจะเจอหลังจากที่จะยกเลิกไปแล้วนะครับ เงิน 200,000 นะครับพูดไปแล้วต่อมาเป็นเรื่องของหนี้สิน กรณีที่ partner ท่านไหนที่กู้นะครับอย่างร้านผมก็กู้เหมือนกันกู้มาลงทุนนี่คือ เราเลิกไปแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะปลอดหนี้นะทุกคนเราต้องรับผิดชอบหนี้สินก้อนนี้อยู่อย่างน้อยสมมติว่าเงิน 200,000 คือมันเป็น2 part เนาะ part renovate กับ part กับเงินค้ำประกันนะครับ2ส่วนนะครับ เงินค้ำประกันอาจจะได้คืนไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะครับเพราะว่าอาจจะมีของหายของอะไรต่างๆที่โดนจากหักจาก 200,000 บางร้านติดลบนะครับต้องได้เรียกคืนต้องแบบไม่ยอมคืนก็ฟ้องร้องกันก็มีทุกวันนี้นะครับเอาง่ายๆเลยก็คือหนี้สินเราไม่ได้หายไปจากการยกเลิกในครั้งนี้เราก็ต้องรับผิดชอบนะครับหนี้สินที่เกิดขึ้นที่เราไปกู้แบงก์มาลงทุนมาทำอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้คิดดีๆนะครับสิ่งที่น่าจะป้องกันเรื่องนี้ได้ดีที่สุดก็คือตั้งแต่แรกเลยครับทุกคนตั้งแต่เราเริ่มแรกที่เราก้าวขาเข้ามาครอบครัวถูกดีเลยคิดที่จะสมัครเลยนะครับอยากให้ศึกษาให้แบบละเอียดถี่ถ้วนสำหรับว่าที่ partner เนาะเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีกฎกติกาชัดเจนนะครับว่าการมาร่วมเป็น partner ด้วยกันเนี่ยมันก็ต้องมี กติกาในการอยู่ร่วมกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ศึกษาอยากให้ดูดีๆก่อนที่จะก้าวขาเข้ามาดีกว่าก้าวเข้ามาแล้วยกเลิกเสียดายทั้งเวลาเสียดายทั้งเงินด้วยเป็นหนี้สินรกรุงรังนะครับผมก็อยากฝากนะครับสำหรับ ว่าที่ partner แล้วก็ partner ที่กำลังดำเนินร้านอยู่เนาะแต่ละชุมชนแต่ละปัญหาเจอไม่เหมือนกันอันนี้ด้วยความเคารพนะครับ ร้านผมอาจจะอยู่ในระดับกลางๆที่ขายได้ไม่ได้ขายดีมากแต่อยู่ในระดับกลางแต่ด้วยความเคารพนะครับบางพื้นที่เนาะนะครับเจอปัญหาไม่เหมือนกันบางพื้นที่ขายไม่ได้เลยก็มีอันนี้ก็น่าเห็นใจนะครับสิ่งคือที่ผมมาพูดวันนี้ไม่ใช่ว่าตัวเองขายดีอะไรต่างๆนะก็คือเห็นใจในส่วนที่ร้านที่แบบพยายามทุกสิ่งทุกอย่างแล้วขายไม่ดีเนาะอยากให้ประเมินตัวเองก่อนเข้ามาร่วมเป็น partner กับถูกดีนะครับก็อยากฝากไว้เนาะสำหรับท่านว่าที่ partner หรือว่า พี่ partner ที่มีความท้อใจท้อแท้ ยังในการดำเนินร้านอยากจะยกเลิกอะไรอย่างเงี้ยนะครับอยากให้คำนึงถึงในส่วนนี้ก่อนนะครับพี่ๆอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจเนาะอยากให้วิเคราะห์คำนวณคำนึงดูก่อนบางท่านนี่อาจจะไม่ได้เดือดร้อนเนาะเงิน 200,000 บางทีอาจจะไม่ได้กู้มาทำอันนี้ก็ แต่ละเคสแต่ละเคสไปแต่ส่วนใหญ่นะครับที่ผมได้มีการพูดคุยก็กู้มาทำกันทั้งนั้นนะครับก็อยากให้คิดกันดีๆนะครับอย่าเพิ่งแบบผลีผลามยกเลิกเนาะนะครับก็คิดถึงหนี้สินที่จะตามมาด้วยนะครับอันนี้ก็คือในมุมมองส่วนตัวนะครับในมุมมองส่วนตัวของผมนะแล้วแต่ความเห็นนะครับด้วยความเคารพในการตัดสินใจของทุกท่านเลยนะครับอันนี้มาเล่าสู่กันฟังนะครับผมก็วันนี้นะครับก็มาฝากไว้เพียงเท่านี้เนาะก็เหมือนเดิมครับถ้าชอบถ้าเป็นประโยชน์นะครับฝากให้กำลังใจโดยการกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง A&N Channel นะครับเป็นกำลังใจให้กันเนาะและอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับคุณจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากช่องผมนะครับและขอกันทุกคลิปเลยครับผมจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับถ้าเกิดว่าที่ partner ท่านไหนนะครับดูคลิปแล้วศึกษาแล้วนะครับตัดสินใจที่จะเข้าร่วมเป็น partner กับร้านถูกดีมีมาตรฐานนะครับเดี๋ยวช่องทางการสมัครผมจะปักหมุดไว้ใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็ช่องทาง อาจจะมีทั้งเฟซแล้วก็ทั้งไลน์นะครับสามารถติดต่อไปสมัครได้ แต่ตอนสมัครนะครับรบกวนใส่ร้านแนะนำให้หน่อยนะครับ พิมพ์คำว่าสมัครนะครับ แนะนำโดยนะครับร้านโชวยาพาณิชย์จังหวัดกาฬสินธุ์รหัส TS002468 นะครับดังตัวอย่างขึ้นหน้าจอเลยนะครับผมช่องทางติดต่อก็อยู่ตรงนี้นะครับผมก็สามารถติดต่อมาหากันได้เนาะผมจะช่วยแนะนำท่านจนถึงตอนสมัครจนถึงเปิดร้านเลย เปิดร้านแล้วก็ยังสามารถพูดคุยกันได้นะครับว่าติดขัดปัญหาในการดำเนินร้านอะไรปริ้น ใบเสร็จไม่ออกปริ้นโปรโมชั่นไม่ได้จัดโปรไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ยื่นภาษีไม่ได้อะไรก็ศึกษาปรึกษากันได้นะครับผมจนแบบดูแลกันไปยาวๆเลยครับเราก็เป็นเครือข่ายกันเป็นพันธมิตรกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็คงต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ